เธอพยายามที่จะใช้ชีวิตในไปในทิศทางในแง่บวก เป็นพลังให้ตัวเอง แล้วก็พยายามทำตัวเองให้มีความสุข พยายามจะผ่านเส้นทางต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ไปให้มันได้ ฉันเองก็รู้สึกขอบคุณชื่นชม เธอจากใจเลยนะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่เคยทำให้เธอเสียใจ ขอโทษด้วยที่ทำให้เธอเนี่ย ผิดหวัง ฉันเองอยากจะบอกเธอว่า เออ ฉันเองอยากจะบอกเธอว่าฉันเองเนี่ยก็มีเรื่องราวดีๆมากมาย หรือว่ามีเรื่องที่ ทำอะไรไม่ดีอ่ะ แล้วฉันก็รู้สึกเสียใจ แต่ว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าฉันสำนึกผิดแล้ว แล้วฉันอยากจะขอโอกาสเธอ หรือถ้าเรากลับมาเนี่ยปรับความเข้าใจกันแล้วอะ ฉันขอได้ไหม ถ้ามีฉันแล้วอะ เธออย่ามองหาคนอื่น หรือว่าอย่าหา อย่า เอ่อ อย่าเปิดใจให้คนอื่นได้ไหม ถ้าสมมติว่าเธอจะให้โอกาสฉันแล้วอะ หรือ ตอนเนี้ยเธอกำลังคิดว่าเธออยากจะมีคนอื่น อยากจะเปิดโอกาสให้คนอื่น ฉันขอได้ไหม อย่า อย่าเพิ่งมองใคร ให้โอกาสฉัน เรามาดีกันนะ เรามา เอ่อ เรียนรู้ไปด้วยกันได้ไหม ฉันเองก็มีความรักให้เธอนะ มีความรักให้เธอมากๆ ดี อยากให้เธอเนี่ย ดูแลใส่ใจ หรืออยากให้เธอรู้ว่าฉันเองเนี่ย มีความสุข ที่ได้รู้จักเธอมากๆนะ และเพราะว่ามีความสุขมาก มันก็เลยเผลอละเลย เผลอทำให้เธอเสียใจในบางครั้งหรือในตอนนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันเองก็เลยอยากจะขอโอกาส อยากให้ เอ่อ เราดีกัน อยากให้เราเรียนรู้กันใหม่ อยากให้เราปรับทัศนคติกันใหม่ ฉันเองอาจจะไม่ใช่คนที่ น่ารักสักเท่าไหร่ แต่ฉันก็อยากเป็นแฟนกับเธอนะ ฉันอยากให้เราดีกัน ฉันอยากให้เราปรับความเข้าใจกันได้ ฉันอยากให้เรื่องราวของเราเนี่ย มันไปต่อได้ อย่ามองใครอีกได้ไหม ฉันรู้แหละว่าฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีพร้อม และอาจจะดูเห็นแก่ตัวที่ทำให้เธอเหนื่อย ที่ทำให้เธอเครียด ที่ทำให้เธอรอนานๆ การที่ฉันทำปล่อยให้เธอรอนานๆ มันกลายเป็นทำให้เธอเสียใจ ฉันรู้ตัวนะ ฉันก็พยายามที่จะแก้ไข ข้อผิดพลาดตรงนั้น ฉันก็หวังว่าเธอจะปิดกำแพงใจแล้วไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาง่ายๆ เขาฉันยังหวังว่าเธอจะให้โอกาสฉันแล้วก็ได้รับฟังคำขอโทษจากฉัน รู้ว่าที่ผ่านมาเธอเหนื่อยมากๆเลย แต่เธอเอาชนะใจฉันได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอโอกาสได้ไหม ดีกันเถอะ ฉันรู้แล้วว่าเธอสำคัญแค่ไหน เธอคือความสุขของฉัน เธอคือโลกทั้งใบของฉัน การมีเธอมันเหมือนมีความ มันได้รับชัยชนะ มันเหมือนมีความสุขแล้ว เธอเนี่ยชนะหัวใจฉันไปเต็มๆแล้วนะ เพราะฉะนั้น ให้โอกาสฉันได้ไหม เรามาเป็นแฟนกันนะ เรามาเป็นคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันยาวๆไปในอนาคตต่อจากนี้ได้ไหม ฉันผ่านความคิด ผ่านเรื่องราว ผ่านการไตร่ตรอง ผ่านประสบการณ์ในความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันทำให้ฉันเนี่ยได้สติและคิดอะไรได้มากขึ้น และทำให้ฉันรู้ว่าฉันเนี่ยรักเธอมากแค่ไหน และที่ผ่านมาเคยทำให้เธอเสียใจยังไง ขอโทษนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจหรือผิดหวังกับคนไม่ได้เรื่องอย่างฉันอีกแล้ว ฉันจะพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะเป็นความสุขให้เธอหรือเพื่อที่จะ เอ่อ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมีความสุขขึ้น ได้ไหม ได้โปรดให้โอกาสฉันเถอะนะ ถือซะว่าเป็นโอกาสอีกสักครั้ง ครั้งสุดท้ายก็ได้ นี่คือนะคะ ข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณ เลขห้า เลขหก เลขยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ วันพุธ วันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ ตัวอักษรนะคะ จะมีตัว K ตัว N นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูธาตุหรือราศีกันนะคะ จะมีธาตุหรือราศีอะไร ราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีกัน ราศีตุล กรกฎ มังกร กัน ตุล นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริง นามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาหรือว่าของคุณกันนะคะ จะมีตัวอะไรบ้างมีตัว J มีตัว Z มีตัว N มีตัว X ค่ะ มีตัว S มีตัว P มีตัว G มีตัว F มีตัว M มีตัว W นะคะ มีตัว G มีตัว L มีตัว F แล้วก็มีตัว S วัน วันอาทิตย์ วันพุธ วันพฤหัส วันอังคาร วันเสาร์ วันศุกร์ วันจันทร์ นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักตรงคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ